จะบอกทุกคนว่า ตัวนี้เนี่ยเซรั่มเอมิเนี่ยนะคะเป็นสูตรที่พี่ตั๊กแล้วก็น้องแอมนะคิดค้นกันมานานมากเลยทดสอบ test แล้ว test อีกนะคะแล้วก็ถึงจะทำออกมาอยากให้ทุกคนที่เป็นฝ้าเป็นกระคือใครที่เป็นฝ้าหนาๆเนาะคือรักษามาทุกวิธีแล้วก็ไม่เห็นผลเปิดใจสักนิดนึงขอให้เปิดใจสักนิดนึงให้กับเซรั่มเอมิตัวนี้ของพี่ตั๊กนะจ๊ะลองดูเลยค่ะใครที่เป็นฝ้าหรือเป็นกระคือเป็นฝ้าแบบหนาๆเนี่ยนะคะแล้วก็บอกอุ้ยรักษามาไม่รู้จะรักษายังไงก็ไม่หายนี่หายยากหายเย็นนะจ๊ะตัวนี้เลยพี่ตั๊กท้าให้ลองเลยนะจ๊ะหน้าใครที่แบบหมองคล้ำนะให้เซรั่มเอมิตัวนี้นะคะของพี่ตั๊กไปดูแลนะคะนี่ฟืบนี่ อาบน้ำมาใหม่ๆหยดไปเลยหยดไปเลยอืมนี่ แดดบ้านเรารู้อยู่แล้วขึ้นไปบนโน้นอ่ะโอ้โหยิ่งใกล้พระอาทิตย์ไปใหญ่เลยแต่มันก็ทำอะไรพี่ตั๊กไม่ได้นะพวกแดดเนี่ยตอนนี้มีโปรเด็ดๆมาให้ทุกคนด้วยนี่เลยปกติเซรั่มเอมิของพี่ตั๊กเนี่ยนะหนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบแต่พี่ตั๊กจะแถมให้ไปอีกหนึ่งขวดค่ะไม่แค่นั้นนะแต่ถ้าเกิดใครเพิ่มอีกหนึ่งร้อยสิบบาทอ่ะให้ไปอีกหนึ่งขวดเลยห้าร้อยบาทเท่านั้นเองเห็นไหมแต่มีอีกทางเลือกหนึ่งอันนี้โปรนี้เด็ดมากให้ทุกคนคว้าไว้เลย เจ็ดขวด หนึ่งพัน บาทเจ็ดขวดนี้นะรับรองใครที่เป็นฝ้านะหายแน่นอนดีขึ้นแน่นอนเลยเจ็ดขวดเอาโปรนี้ไปดีกว่ามันคุ้มกว่า